สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะทุกคน พรีวิวซีรีส์ใหม่เดือนมกราคมมาแล้วนะคะ ขอโทษที่มาช้ามากๆเลย เพราะว่าติ่งพักหยุดยาวปีใหม่ไปแบบสบายๆ เพลินไปนิดนึงค่ะ เดือนนี้ก็เลยมาช้ากว่าปกติไปเยอะเลย กลับมาป้ายยารอบนี้นะคะ บอกเลยว่าติ่งแฮปปี้มาก เพราะเปิดเดือนมกรามาก็มีซีรีส์น่าดูเยอะมากเลยค่ะ แถมได้นักแสดงที่เรารัก comeback กลับมาเพียบเลย ทั้งคิมซอนโฮ โกยุนจอง พักชินเฮ มีทั้งซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ แนวโรแมนติกแฟนตาซี และก็แนวสืบสวน มีทั้งซีรีส์เกาหลี และก็ซีรีส์จีนที่หลายคนกำลังติดอยู่ด้วยนะคะ จะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ทุกคนคาดหวังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ มันล่ามหนุ่มหล่ออัจฉริยะที่แปลได้สารพัดภาษา ต้องเดินทางไปเป็นล่ามให้ซูเปอร์สตาร์สาวคนสวยในการถ่ายทำรายการรอบโลก แต่ด้วยเสน่ห์เสียงแปลที่ทุ้มต่ำของเขาทำให้เธอหัวใจเต้นแรงตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยิน เธอเลยพยายามบอกรักแบบอ้อมๆ ทั้งชวนไปดูแสงเหนือทำท่ารูปหัวใจ และเกือบแพ้เสียงในหัวตัวเองจุ๊บพระเอกซะก่อน แต่เขาดันไม่เข้าใจภาษารักของเธอซะงั้นค่ะ ได้คิมซอนโฮมาคู่กับโกยุนจองกับเรื่อง Can This Love Be Translated ยากชะมัดรักภาษาอะไร เล่าเรื่องราวของชามูฮี เธอเป็นซูเปอร์สตาร์สาวสวยดาวรุ่งสุดจริงใจที่คิดอะไรก็พูดออกมาเลยตรงๆ อยู่มาวันหนึ่งเธอได้เข้าร่วมโปรเจกต์ Romantic Trip รายการท่องเที่ยวที่ต้องเดินทางไปรอบโลก พร้อมๆกับการออกเดทกับฮีโร่หนุ่มหล่อชาวญี่ปุ่นค่ะ รายการนี้หวังว่าจะทำให้คนดูเนี่ยจิ้นคู่นี้ให้ได้ แต่ด้วยความที่ทั้งภาษาและวัฒนธรรมแตกต่างกัน เธอจึงชวนจูโฮจินล่ามแปลภาษาตัวท็อปที่แปลได้แทบทุกภาษาบนโลกนี้เดินทางไปด้วย เพื่อหวังว่าฝีมือการแปลของเขาจะทำให้เคมีของเธอกับหนุ่มญี่ปุ่นสื่อรักกันได้ เขาเป็นผู้ชายหล่อเนียบสุภาพก็จริงค่ะ แต่เป็นคนจริงจังแถมคิดทุกอย่างก่อนพูดเสมอ เขาเลยเถียงกับชามูฮีเป็นประจำ โดยไม่รู้ว่าทุกครั้งที่ชามูฮีคอยแหย่คอยแซวคอยแกล้งคอยทำท่าน่ารักใส่ คือการแสดงออกว่าเธอเนี่ยชอบเขาหมดใจ แค่ไม่ได้บอกชอบเขาแบบตรงๆ ทำให้คุณล่ามที่ถนัดแปลภาษาพูดมาทั้งชีวิตสับสนจนไม่เข้าใจภาษารักของเธอ และเรื่องราวของซุปเปอร์สตาร์สูตรโก๊ะกับล่ามหนุ่มสายซึนจะเป็นยังไง คุณล่ามของเราจะเข้าใจภาษารักของเธอตอนไหนก็รอดูไปด้วยกัน เรื่องนี้นะปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วสองตอนค่ะ มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะนางเอกที่มีทั้งความโก๊ะกังเตาะเก่งรูปเก่ง รวมถึงฉากงอแงชวนผู้ชายไปดูแสงเหนือ โกยุนจองก็เล่นได้น่ารักน่าหยิกมาก ติ่งเชื่อว่าหนุ่มๆคนดูก็คือใจละลายตามแน่นอน ส่วนคิมซอนโฮที่อายุน้อยร้อยอาชีพนะคะ มาตั้งแต่เรื่องโฮมทาวน์จ้าจ้าพอมารับบทเป็นคุณล่ามสุดเนียบก็คือหล่อวัวตายควายล้มยิ้มทีก็คือคนดูละลายไม่ไหวเขินฟันเหยินของจริง คือแค่ติ่งดูทีเซอร์ก็รู้สึกว่าอีฉันเขินไม่หยุดแล้ว แล้วเสียงคิมซอนโฮตอนแปลภาษานะทุกคนคือมันแบบ นุ่มมันต่ำมาก ถ้าใส่หูฟังฟังก็คือมีกรี๊ดแน่นอนเลย เข้าใจนางเอกมากๆที่บอกว่าได้ยินเสียงพระเอกปุ๊บใจเต้นเลย เป็นงานเคมีฟ้าประทานที่สมการรอคอยมากๆเลยค่ะ โลเคชั่นที่ถ่ายก็สวยปังสุดจะจึ้งนะคะ ถ่ายโซนยุโรปทั้งนั้นเลย บรรยากาศต่างๆ มันดูโรแมนติกมากๆ เตรียมตามรอยซีรีส์ได้เลยค่ะ แล้วยิ่งได้คุณนักเขียนสองสีพี่น้องตระกูลฮงที่เขียนซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ mass mass อย่าง Alchemy of Soul Hotel Del Luna มาซะอีก เพราะฉะนั้นเราเชื่อมือความโรแมนติกฟินจิกหมอนขาดได้เลย นี่แค่เห็นตัวอย่างที่นางเอกพุ่งไปจุ๊บพระเอกก่อน ก็ยังเขินขนาดนี้ รอดูตอนเขาคบกันนะคะ ติ่งว่าทางเราก็คือเขินมือหยิกฟันเหยินแน่นอน รอฟินไปด้วยกันค่ะ ติ่งว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน รอคอยมานานนะคะ แต่ว่าดูวันเดียวจบไปด้วยกันนะ สิบหก มกราคมนี้ปล่อยครบ สิบสอง ตอนรวดมีทั้งซับไทยและพากย์ไทยทาง Netflix ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีที่เล่าตำนานจิ้งจอกเก้าหางที่ต้องปรับตัวใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ค่ะ เมื่อจิ้งจอกเก้าหาง Gen Z ผู้รักความโสดและมีชีวิตอิสระ เธออยากจะเป็นจิ้งจอกเป็นอมตะไปตลอดชีวิต จึงหลีกเลี่ยงการทำความดีเพราะว่ากลัวสูญเสียพลังวิเศษไป แต่พอชีวิตเธอไปพัวพันกับมนุษย์คนหนึ่ง จู่ๆพลังวิเศษของเธอก็หายวับไปกับตาจะต้องติดแหงกอยู่กับเขาได้คิมเคยุนมาคู่กับพักโซโลมอนกับเรื่อง No Tail to Tell เรื่องของจิ้งจอกสาวไร้หาง
인간이 됐어.
เล่าเรื่องราวของกุมิโฮสาว Gen Z เธอเป็นจิ้งจอกเก้าหางในตำนานพื้นบ้านเกาหลีที่หน้าตาน่ารักมีเสน่ห์แถมมีพลังวิเศษ และใช้ชีวิตอมตะมานานหลายร้อยปี จนปรับตัวใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะเธอมีดีลลับกับมนุษย์ คือถ้าเธอให้พรวิเศษกับมนุษย์คนไหนจนสมหวังแล้ว มนุษย์จะต้องตอบแทนเธอด้วยเงินมหาศาล เธอเลยสนุกกับการใช้ชีวิตไปวันๆ โดยหลีกเลี่ยงการทำความดีเพราะกลัวสูญเสียพลังพิเศษแล้วจะกลายเป็นมนุษย์เหมือนกูมิโฮคนอื่นๆ แต่จู่ๆวันหนึ่งพลังวิเศษและหางที่น่ารักของเธอก็หายวับไปกับตา เพราะชีวิตเธอดันไปพัวพันกับคังชียอน นักฟุตบอลอนาคตไกลที่มั่นใจในตัวเองขั้นสุด และเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์อย่างไม่เต็มใจ และต้องติดแหงกกับเขา เธอทำทุกทางเพื่อหาทางเอาพลังวิเศษกลับคืนมา สุดท้ายเธอจะได้พลังวิเศษหรือความรักกลับมากันแน่ก็รอดูไปด้วยกัน เรื่องนี้นะดูจากทีเซอร์แล้วน่าดูมากเลยค่ะ ฉากแฟนตาซีจัดเต็ม แค่นางเอกดีดนิ้วแปะแปะหรือปรบมือแบบ นางก็จะได้ทุกอย่างที่นางต้องการเลย ที่น่าสนใจก็คือกูมิโฮจิ้งจอกเก้าหางในตำนานเนี่ยเราเคยดูมาแล้วหลายเรื่องนะคะ แต่เรื่องนี้เขาตีความใหม่ให้จิ้งจอกเนี่ยปรับตัวกับโลกปัจจุบันได้อย่างดีค่ะ เพราะนางเอกเนี่ยสวยรวย glam รักอิสระ แล้วก็ไม่อยากเป็นมนุษย์เอาซะเลย ซึ่งมันต่างจากกูมิโฮคนอื่นๆที่เราเคยดูมานะคะ ทั้ง Tale of the Nine Tail หรือว่าแฟนผมคือจิ้งจอกเก้าหางครับ ทุกคนล้วนเบื่อกับความเป็นอมตะอยากจะเป็นมนุษย์แล้วก็โหยหาความรักขั้นสุดค่ะ แต่นางเอกเรื่องนี้ก็คือฉีกแนวสุดๆเลยนะคะ เพราะนางอยากเป็นอมตะสวยและก็โสดตลอดไปเข้ากับสถานการณ์ในยุคนี้มากๆเลย ซึ่งเฮียยุนของเราเล่นได้น่ารักสดใส energy มาเต็มมากค่ะ ติ่งชอบที่นางมั่นใจ สวยรวยแล้วก็เรื่องนี้ชุด glam มากนะคะ ได้มาคู่กับพักโซโลมอนจากเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ เรื่องนี้เขามารับบทเป็นนักฟุตบอลที่มันน่ามั่นใจสุดๆ ก็คือเป็นเคมีที่ดูสู้มือกับนางเอกดีนะคะ อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าเฮียยุนของเราอะเล่นซีรีส์คู่กับใครก็ล้วนเป็นเจดันให้พระเอกดังมาแล้วหลายคนนะคะ ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะคะว่าพักโซโลมอนเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกคนที่น่าจะเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาดูค่ะ ติ่งว่าเรื่องนี้น่าจะส่งผลให้เขาฮอตขึ้นนะ รอดูได้เลย สิบหก มกราคมนี้มีทั้งหมด สิบสอง ตอนจบซับไทยที่ Netflix ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวสืบสวน comedy ในยุค เก้าสิบเจ็ด มาหัวหน้างานฝ่ายการเงินสาวสุดมั่นวัย สามสิบ บวก พบการหมุนเวียนเงินที่ผิดปกติในบริษัทหนึ่ง เธอจึงลงทุนสืบสวนหาหลักฐานนี้ด้วยตัวเอง โดยการปลอมตัวเป็นเด็กจบใหม่ไฟแรงเข้าไปทำงาน และต้องจบภารกิจนี้ให้ได้ภายในเวลา สาม เดือน ได้พักชินเฮ comeback กับเรื่อง Undercover Miss Hong เล่าเรื่องราวของฮงกึมโบ เธอเป็น working woman สาวสวยสุดมั่นใจ เธอเป็นถึงผู้กำกับดูแลหลักทรัพย์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการตรงศีลไม่ทนต่อการคอร์รัปชัน เธอก้าวขึ้นมาถึงตำแหน่งนี้ด้วยความสามารถของตัวเองในวัย สามสิบ บวกค่ะ อยู่มาวันหนึ่งเธอตรวจเจอการหมุนเวียนเงินที่ผิดปกติของบริษัทหนึ่ง เธอจึงได้รับภารกิจให้สืบสวนและตามหาหลักฐานทางการเงินให้ได้ภายในเวลา สาม เดือน แต่เพราะเธอเป็นคนดัง เธอจึงเข้าไปสืบสวนตรงๆไม่ได้ เธอจึงต้องปลอมตัวสลัดลุคสาวมั่นเป็นเด็กจบใหม่สดใสเพื่อความแนบเนียน แต่มันก็เกือบโดนจับโป๊ะได้ เมื่อแฟนเก่าของเธอและเด็กฝากทายาทเศรษฐีที่เธอรู้จักก่อนหน้านี้ ดันอยู่บริษัทที่เธอตามสืบพอดี แล้วเธอจะทำยังไงก็รอดูไปด้วยกันค่ะ เรื่องนี้นะได้พักชินเฮออนนี่มาเล่นเป็นมิสเตอร์ฮงค่ะ ที่มีสอง character ทั้ง working woman ทำงานเก่งสาวสวยสุดมั่นใจ และก็เด็กจบใหม่ที่เก้ๆกังๆ ผมสั้นดูน่ารักดีนะคะ ซึ่งดูจาก teaser ออนนี่ปลอมตัวได้แนบเนียนมากๆ แค่ตัดผมแต่งตัวแบลพูดแบบน่ารักเหมือนคนไม่ค่อยมีประสบการณ์ชีวิตอย่างเงี้ยก็คือน่ารักเราดูเชื่อเลยว่าออนนี่ดูเป็นเด็กจบใหม่แน่นอนนะคะ ติ่งว่าหลังจากแต่งงานอ่ะออนนี่รับบทที่ฉีก character จากกรอบเดิมๆมากเลย ถ้าใครติดตามออนนี่มานานนะคะ เมื่อก่อนอ่ะออนนี่มักจะรับบทเป็นสาวสวยชีวิตรันทดที่ร้องไห้เก่งชีวิตดราม่าเหลือเกิน แต่พอหลังแต่งงานอ่ะติ่งรู้สึกว่าพักชินเฮออนนี่เปลี่ยนมารับบทที่ท้าทายความสามารถมากขึ้นตั้งแต่เรื่อง The Judge from Hell ผู้พิพากษาที่มาจากนรก และก็เรื่องนี้ค่ะมารับบทเป็นนักสืบที่ปลอมตัวเป็นสาวสวยเด็กจบใหม่ Gen Z ก็น่าดูมากเลยนะคะ บวกกับได้พี่โกเคียงโพมารับบทเป็นแฟนเก่าสุดจะนิ่งสุขุมมองโลกในแง่ร้าย character ก็คือแตกต่างจากตัวจริงพี่โกเคียงโพที่เป็นคนโกโก้เป็นคนตลกสุดๆเลย แล้วก็ได้โชฮันเกียนค่ะมารับบทเป็นเด็กฝากทายาทเศรษฐีที่ชอบนางเอก คนนี้ติ่งว่าบางคนอาจจะแบบเอ๊ะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ จริงๆเขาเคยรับบทเป็นน้องชายอิมูกิในเรื่อง The Haunted Palace ค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเคมีแบบรักสามเศร้า เออ ที่มีผู้ชายสองคนมาตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียว ในบรรยากาศยุค เก้าสิบ ที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนใช้ค่ะ ติ่งว่ามันก็ดูน่าสนใจดีนะคะ ยังไงก็รอดูไปด้วยกันค่ะ สิบเจ็ด มกราคมนี้ซับไทยทาง Netflix ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ตอนดูถอดสมองรับความโรแมนติกแฟนตาซีได้เลย เมื่อครูสาวคนสวยที่เคยโดนเข้าใจผิดว่าอ่อยผู้ปกครองนักเรียนในโซลต้องไปแลกเปลี่ยนไปครูต่างจังหวัดเพื่อเยียวยาความบอบช้ำของตัวเอง เธอเย็นชาไม่สนิทกับใครเลย จนเธอได้เจอกับชายหนุ่มกล้ามโตหน้าดุที่คนทั้งหมู่บ้านหวาดกลัว แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้กล้ามโตๆนั้น เขาจะมีหัวใจมุ้งมิ้ง และเขานี่แหละที่จะมาตามตื้อเพื่อพังทลายกำแพงน้ำแข็งในใจของเธอ ได้อันโบยอนมาคู่กับอีจูบินกับเรื่อง Spring Fever ใบไม้ผลิที่รอคอย
만 족 안 잃어버렸습니까?
เล่าเรื่องราวของยุนบอมครูสาวที่หนีความเข้าใจผิดจากโซลมาเป็นครูแลกเปลี่ยนที่ต่างจังหวัด จากเดิมที่เธอเคยเป็นคนสดใสหัวเราะเก่งคุยเก่ง เธอกลายเป็นคนเงียบขรึมไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวปล่อยตัวให้โสมเพราะกลัวว่าความสดใสของเธอจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเธออ่อยผู้ชายอีก เธอใช้ชีวิตเว้นระยะห่างจากผู้คนไม่สนิทกับใครเลย จนกระทั่งเธอได้รู้จักซอนแจกยูชายหนุ่มกล้ามโตที่ดูภายนอกเป็นคนแข็งกระด้าง มีพลังอึดเหนือคนทั่วไป ลูกเขาดูเป็นอันธพาลที่คนในเมืองต่างหวาดกลัว แต่พอเธอได้รู้จักเขาจริงๆ เขากลับเป็นแค่หนุ่มใสซื่อหัวใจมุ้งมิ้งที่ชอบใส่ปลอกแขนลายมังกรเท่านั้นเอง พอเธอได้รับความจริงใจจากเขา มันคอยเยียวยาจิตใจอันบอบช้ำ ทำให้เธอทลายกำแพงผู้หญิงเย็นชาและกลับมาเป็นผู้หญิงสดใสอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่ตอนดูปล่อยใจจอยๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดหาเหตุผลอะไรมารองรับนะคะ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูน เพราะฉะนั้นพละกำลังความแข็งแกร่งของพี่อันบัวยอนก็คือจะเวอร์มาก มันจะดูแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อย ความกล้ามโตยกสาวพาดบ่าใดๆก็คือน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ บวกกับสำเนียงคนต่างจังหวัดนะคะทำให้พี่โบยอนนะดูมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วความฮาก็คือจัดเต็มมากๆ คือดูในซีรีส์จะเห็นพี่โบยอนของเราเดินกล้ามโตมีลูกน้องหน้าโหดเป็นกลุ่มใหญ่โตเลยนะคะ มีลายสักดูหน้าเกรงขาม ไม่แปลกใจเลยที่คนทั้งเมืองอ่ะจะเข้าใจผิดคิดว่าแกเป็นอันธพาลแต่จะบอกอะไรให้นะคะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะกล้ามแขนโตๆของพี่เขาตรงนั้นมันไม่ใช่รอยสักนะคะ แต่มันเป็นปลอกแขนที่พี่เขาได้มาจากปั๊มน้ำมันน่ะ ลูกน้องหน้าโหดที่เดินไปกลุ่มใหญ่ แต่จริงๆแล้วทุกคนก็คือนิสัยมุ้งมิ้งชอบกินต๊อกบกกีมาก ก็คือหน้าโหดโหมดคิตตี้นั่นเอง ติงรู้สึกว่าพี่อันโบยอนของเราเหมาะกับบทดีๆนะคะ คือดูเป็นผู้ชายต่างจังหวัดที่ดูใสซื่อจริงใจมีเสน่ห์แล้วก็จีบนางเอกเก่งมาก เจอนางเอกครั้งแรกเรียกนางเอกว่าคนสวย นี่แน่โชว์กล้ามก็เก่งนะคะ คนดูก็คือเมากล้ามพี่อันโบยอนได้เลย แล้วก็มันมีซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าเออมันตลกดีนะคะ คือซีนที่นางเอกอะเข้ายื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆพระเอกนะคะ แล้วพระเอกอะเขินมากไงพี่แกก็เลยแบบตกใจยกนางเอกพร้อมกับเก้าอี้ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงเป็นดัมเบลเลยนะคะ บ้าบอสุดๆเลยฉากนี้ ติงรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ปล่อยใจดูความโรแมนติกคอมเมดี้ฮาๆของผู้ชายพลังเยอะได้เลย เรื่องนี้มีสองคู่นะคะ ก็คือคู่พระเอกนะคะ คู่คุณอาแล้วก็คู่หลานพระเอกที่เป็นเด็กม.ปลายสุดฮอตที่เกาหลีเรื่องนี้กระแสค่อนข้างดีเลยนะคะ ติ่งว่าที่มันดังเพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆ เออ มันเป็นมุกตลกที่มาแบบไม่คาดคิดมันไม่ยัดเยียด มันดูเบาสมองดีนะคะ มันเป็นจังหวะ ห้าบาท สิบ บาทที่มันดูตลกอะ่ะ แล้วเวลาที่พระเอกโชว์พลังนะคะ มันก็จะมีเสียงเสือโผล่เข้ามา ส่วนนางเอกอะ่ะ เวลาขี้ตกใจก็จะมีเสียงแบบกระต่ายงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้มุกโบบะห้าบาท สิบ บาท เป็น rom-com อะไรใหม่ๆที่พระเอกพลังเวอร์ๆก็ตามมาดูกันได้นะคะ เคมีของสองคนนี้น่ารักมากแถมมีพากย์ไทยด้วยค่ะ ตอนนี้ดูได้แล้วนะคะ stream ทุกวันจันทร์อังคารทาง Prime Video มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลย ซีรีส์มีทั้งหมด สิบสอง ตอนจบค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวกฎหมายที่พระเอกได้รับโอกาสย้อนเวลากลับมาแก้แค้นตัวร้ายอีกครั้งค่ะ เมื่อผู้พิพากษาหุ่นเชิดที่เคยจงรักภักดีทำตามคำสั่งคนชั่วมาโดยตลอด วันหนึ่งแกเกิดกลับใจเป็นคนดีพิพากษาคดีตามความถูกต้องและยุติธรรมขึ้นมา แกจึงโดนฆ่าปิดปาก ก่อนตายแกเลยขอโอกาสแก้ตัว และสวรรค์ก็ให้โอกาสแกย้อนเวลากลับมา สิบ ปีเพื่อแก้แค้น ได้จีซองโอปป้า comeback มาเป็นผู้พิพากษาอีกครั้งกับเรื่อง The Judge Returns คืนบัลลังก์พิพากษา เล่าเรื่องราวของอีฮันยองในปี สองพันสามสิบห้า เขาเป็นผู้พิพากษาหุ่นเชิดที่ไต่เต้าหน้าที่การงานจากการทำตามคำสั่งพ่อตาที่มี connection กับศาลสูงสุด เขาจึงได้เป็นผู้พิพากษาอาวุโสที่มีหน้ามีตาในสังคม เขาตัดสินคดีที่เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน และกลายเป็นผู้พิพากษาทุจริตที่ทำลายชีวิตคนบริสุทธิ์มานับไม่ถ้วน จนกระทั่งวันหนึ่ง ความรู้สึกผิดเกาะกินจิตใจเขา เขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องครั้งแรกโดยการตัดสินให้ประธานบริษัทใหญ่จำคุก นั่นเองค่ะทำให้เขาถูกฆ่าตาย แต่ก่อนตายก็ดันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เมื่อเขาได้รับโอกาสย้อนเวลากลับไป สิบ ปีในปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่เขาจะถลำลึกเข้าสู่ด้านมืด ด้วยร่างที่หนุ่มขึ้น ความทรงจำเดิม ประสบการณ์เดิม และตัวร้ายก็ยังไม่มีอำนาจสูงสุดขนาดนั้น เขาจึงใช้โอกาสนี้แก้แค้นและก็ทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้บริสุทธิ์ที่เขาเคยตัดสินผิดพลาดไป เรื่องนี้ฟังจากพล็อตมีความคล้ายซีรีส์เรื่อง Again My Life ค่ะ ที่พระเอกได้รับโอกาสย้อนเวลาไปแก้แค้นเหมือนกัน ต่างกันตรงที่เรื่องนู้นพระเอกเป็นอัยการ แต่เรื่องนี้พระเอกเป็นผู้พิพากษา ซึ่งเรื่องนู้นนะติ่งชอบมากเลยค่ะ มันสนุกมากเลย ถึงแม้ว่าพล็อตจะไม่ต่างกันนะ เพราะว่าพระเอกรู้อนาคตเหมือนกัน แต่เรื่องนี้เขาก็เล่าได้แตกต่างแล้วก็เล่าได้สนุกค่ะ ตรงที่พี่จีซองเขาเป็นผู้พิพากษาที่กล้าบ้าบิ่นกว่าโหดกว่า ความจำดีมากจำอนาคตแม่นเปรี้ยประสบการณ์เยอะมาก แกจึงใช้ช่องโหว่ของกฎหมายมาแก้แค้นตัวร้ายได้สะใจเลย ใครจะคิดว่าผู้พิพากษาของเราจะกล้าขับรถชนคนร้ายแบบโต้งๆ ไม่สนใจตำแหน่ง ไม่สนใจหน้าที่การงาน ไม่สนใจคำคอรหาจากชาวบ้านใดๆ ก็คือสุดโต่งน่าดูนะคะ เรื่องนี้เล่าคดีเป็นเคส by เคสไปค่ะ ตั้งแต่คดีแรกที่พระเอกตัดสินผิดพลาด แล้วก็ได้รับโอกาสในการแก้ไขคืนความบริสุทธิ์ให้กับเหยื่อ ก็ดูสบายๆไม่เครียดอย่างที่คิดนะคะ แต่ว่า อี พี แรกๆอ่ะมันจะดูตึงๆหน่อยเพราะว่าตอนนั้นน่ะแกเครียดเพราะว่าแกต้องทำตามคำสั่งของคนร้ายตัวร้ายตลอดเลยพอแกได้รับโอกาสมาแก้ไขความผิดของแกคราวนี้ก็คือใส่ energy เต็มที่ลูกบ้าเต็มเปี่ยมเล่นใหญ่เล่นโตให้เราได้หาตลอดนะคะขอแซวนิดนึงก็คือซีรีส์ที่พี่จีซองเล่นน่ะส่วนใหญ่มันจะไม่พ้นแนวกฎหมายศาลคุกโรงพยาบาลทุกคนสังเกตไหม <laughs> ซึ่งด้วยฝีมือของแกแกก็เล่นมาหมดแล้วเนาะนักกฎหมายผู้พิพากษานักโทษหมอแกก็ตีบทแตกทุกเรื่องนะคะเรื่องนี้แกก็ตีบทแตกอีกเหมือนกันค่ะแต่ติ่งว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ character แกอาจจะไม่ค่อยต่างจากเรื่องที่เราเคยดูมาสักเท่าไหร่นะคะแต่ตอนดูก็ปล่อยใจไปกับฝีมือของแกได้เลยค่ะเพราะว่าแกเล่นดีมันทำให้ซีรีส์สนุกขึ้นนะคะตอนดูติ่งก็พูดเลยว่าแกเล่นดีคนเดียวโดดๆเหมือนมาเอารางวัลนะ <laughs> ใครที่เป็นแฟนคลับพี่จีซองก็ตามมาดูกันได้ค่ะดูได้แล้วตอนนี้นะคะทุกวันศุกร์เสาร์ซับไทยที่ เอช บี โอ Max ค่ะถ้าใครสมัครแอปนี้ก็ฝากดู Dear Ex ด้วยนะคะเรื่องนี้ติ่งชอบมากเลยค่ะทุกคนสนุกมากอยากจะให้ทุกคนน่ะได้เห็นฝีมือการแสดงของน้องคิมยูจองใครสมัครดูเรื่องพี่จีซองแล้วก็อย่าลืมไปดู Dear Ex ด้วยนะคะปิดท้ายด้วยซีรีส์จีนแนวโรแมนติกแฟนตาซีที่ตีแผ่ชีวิตมนุษย์เงินเดือนในยุคนี้ที่กล้าออกจาก safe zone เพื่อมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะมาสถาปนิกสาวสวยจำใจต้องทำงานต่างสายงานเพื่อหาเงินดูแลครอบครัวถึงแม้ว่าเงินเดือนจะดีมีความมั่นคงแต่เธอไม่มีความสุขแถมแฟนที่คบมานานก็ยังทิ้งไปแบบไม่มีเยื่อใยเธอเศร้าแล้วก็หน่อยมากๆเพื่อนก็เลยพาเธอไปเปิดโลกเล่นเกมเสมือนจริงจนได้เจอกับพระเอกที่เป็นตัวละคร เอ็น พี ซี จากการเจอกันเล่นๆในเกมกลับมีเรื่องราวให้เจอกันในชีวิตจริงแถมเขาก็ยังเป็นเจ้านายลูกน้องในชีวิตจริงซะอีกได้เฉินซิงซุยมาคู่กับหลู่อี้เซียวกับเรื่อง Love Between Lines เกมรักข้ามบทบาท
เกมรักข้ามบทบาท
เล่าเรื่องราวของมนุษย์เงินเดือนสาวสวยที่ทำงานมั่นคงเงินเดือนดีแต่เธอไม่มีความสุขเพราะไม่ได้ทำงานตรงสายสถาปนิกที่ตัวเองตั้งใจเรียนมาเธอเริ่ม burnout พร้อมๆกับแฟนที่คบมานานจู่ๆก็ทิ้งเธอแบบไม่มีเยื่อใยค่ะจนเพื่อนต้องปลอบใจความเศร้าของเธอโดยการชวนเธอไปเล่นเกมเสมือนจริงที่จำลองอีกโลกหนึ่งสุ่มให้เธอเป็นตัวละครที่มีความคิดอิสระและก็ทำอะไรก็ได้แต่ต้องทำภารกิจลับให้สำเร็จภายในระยะเวลาสี่ชั่วโมงแรกๆนางเอกอีฉันก็ไม่อินค่ะเกมอะไรแพงก็แพงแถมยังเล่นแพ้และ เอ็น พี ซี ในเกมก็ยังเจ้าเล่ห์ซะอีกนางแคทนะคะที่ชีวิตจริงก็แพ้ในเกมก็แพ้อีกเธอรู้สึกว่าเฮ้ยจะแพ้ไม่ได้แล้วเธอจึงลงเล่นเกมบ่อยๆใช้ไหวพริบแล้วก็การหักหลังจนเธอสามารถเอาชนะพระเอกที่เป็น เอ็น พี ซี ได้สำเร็จแล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานที่เป็น safe zone เพื่อหางานใหม่ค่ะแต่ดันถังแตกไม่มีเงินเก็บเลยค่ะเธอจึงเปิดห้องเช่าใต้หลังคาตัวเองและความบังเอิญก็คือ เอ็น พี ซี สุดหล่อจอมเจ้าเล่ห์คนนั้นมาเช่าบ้านเธอจนเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้น เรื่องนี้นะพระนางงานดีสวยหล่อฉลาดเจ้าเล่ห์กันทั้งคู่เลยค่ะ แถมเหลี่ยมเก่งหักหลังกันเก่งมาตั้งแต่ในเกมจนถึงชีวิตจริงเลยนะคะ คือติ่งชอบที่นางเอกพูดว่าเฮ้ยชีวิตจริงมันแย่แล้วทำไมในเกมฉันต้องแพ้ล่ะ <laughs> เออดูเป็นนางเอกที่สู้มือดีนะคะ เป็นงานเคมีเคใจที่ช่วงแรกเป็นคู่กัดกันค่ะ แต่หลังๆค่อยๆทำความเข้าใจจนเกิดเป็นความรักขึ้นมา ที่ติ่งเซอร์ไพรส์เลยก็คือพระเอกที่เป็น เอ็น พี ซี ในเกม แท้จริงแล้วเขาก็คือประธานบริษัทสถาปนิกจ้ะทุกคนหล่อรวยฉลาดแถมธงเขียวโบกสะบัดสุดๆ ตอนติ่งดูก็คือเฮ้ยพระเอกงานเยอะขนาดนี้ยังแวบมาเป็น เอ็น พี ซี ได้อีกนะ แล้วก็ status ของคู่นี้น่าสนใจค่ะ ก็คือเป็น status ระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง แต่พระเอกอ่ะเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะคะ คือมันมีซีนที่นางเอกอ่ะเจ็บเท้าเพราะว่าช่วยไปเอาของให้พระเอกเนี่ย พระเอกรู้ว่าเออนางเอกบาดเจ็บแล้วก็ตั้งใจทำเพื่อบริษัทเขาอย่างเงี้ย พระเอกก็หารองเท้ามาให้แถมยังแบกนางเอกขึ้นหลังไปอีกนี่นะคะทุกคนขนาดเขายังไม่ได้เป็นแฟนกันพระเอกยังธงเขียวดูแลเก่งแก้แค้นให้นางเอกเก่งขนาดนี้ ถ้าสองคนนี้เป็นแฟนกันมันจะน่ารักขนาดไหนก็รอดูไปด้วยกันค่ะ แอบบอกนิดนึงว่าทางเราเห็น kiss scene นะคะ เรื่องนี้ kiss scene เยอะมาก แล้วเป็น kiss scene ในจังหวะที่แบบว่า เฮ้ย ตกใจแบบพระเอกจู่โจมจูบอะไรอย่างเงี้ยติ่งเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องติดเรื่องนี้แน่นอนอ๋อนอกจากความโรแมนติกนะคะ เรื่องนี้ก็พูดถึงการ burnout แล้วก็การออกจาก safe zone ของนางเอกที่เข้ากับสถานการณ์ยุคนี้พอดีเลย ก็คือนางเอกในเรื่องอ่ะมีการงานที่มั่นคงดีนะคะ แล้วนางเอกตัดสินใจลาออกเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของตัวเองอ่ะแถมลาออกแบบไม่มีไม่มีงานรองรับซะด้วย ซึ่งติ่งว่าก็เป็นอะไรที่เข้ากับยุคสมัยนี้ดีที่ถ้าคนรู้สึกว่าอาการทำงานนี้มันไม่โอเค เรายอมเสี่ยงลาออกจาก safe zone เพื่อหางานที่เราสบายใจที่จะทำและเรามีความสุขในการทำงานมากกว่า เรื่องนี้ก็สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องหน้าตาทางสังคม พูดถึงความเข้าใจของพ่อแม่ แล้วก็สะท้อนปัญหาชีวิตการทำงานได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ เขาตีแผ่ในเรื่องการทำงานและการแข่งขันของสถาปนิกได้น่าลุ้นมากๆเลยนะคะ แล้วที่ติ่งว่าเรื่องนี้มันสนุกเพราะว่าอะไรพระเอกนางเอกหล่อฉลาด แล้ว มันสนุกทั้งใน part ที่เขาทำงานด้วยกัน แล้วก็ part ที่เขาเล่นเกมด้วยกันนะเออมันมีจังหวะการตามง้ออะไรที่มันดูน่ารักดีนะคะ ตอนนี้ติ่งเชื่อว่าหลายคนได้ดูแล้วแหละ หลายคนก็น่าจะติดมากเพราะว่ามันน่ารักจริงๆนะคะ ตามไปดูกันได้ค่ะ Love Between Lines เกมรักข้ามบทบาท ลง สอง แอปนะคะ มีทั้ง Viu แล้วก็ iQIYI ในส่วนของ iQIYI มีทั้งซับไทยพากย์ไทยด้วยนะคะ ตามไปเลือกกันได้เลย และนี่ก็เป็นทั้งหมดของพรีวิวซีรีส์ในเดือนมกราคมนะคะ มีบางเรื่องที่ on air ไปแล้วนะคะ ติ่งก็ทำเป็นรีวิวให้ บางเรื่องที่ยังไม่ on air ก็น่ารอลุ้นหลายเรื่องเลย โดยเฉพาะ Can This Love Be Translated ติ่งว่าเรื่องนี้น่ารักแน่นอนเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆชอบเรื่องไหนติดเรื่องไหนอยู่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกับติ่งใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ติ่งเชื่อว่าหลายๆคนกำลังติดซีรีส์จีนอยู่แน่นอนเลย อย่าลืมมาเม้าท์มอยป้ายยาให้เพื่อนๆตามไปดูด้วยกันนะคะ แล้วคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย